วันนี้จะมาเล่นมายากล โดยที่คนเล่นจะไม่แตะต้องไพ่แต่จะให้คนดูเป็นคนจับไพ่แทน
อืม
พี่ฟ้าไพ่ไปสับ สับมั่วๆเลย แล้วก็สุ่มไพ่มาวางเรียงกันไว้3ใบคว่ำไว้3ใบครบแล้ว จากนั้นก็เดี๋ยวจะหันไปให้หงายไพ่ขึ้นมาให้หมดเลย
อืม
จากนั้นให้เลือกไพ่ไว้ใบหนึ่ง แล้วก็เอานิ้วจิ้มไว้
อืม
แล้วก็คว่ำไพ่ จะเหลืออยู่2ใบที่หงาย เอาสลับกัน แล้วก็คว่ำไว้เลย
อืม
เป็นไปได้ไหมว่าที่จะรู้ว่าเลือกใบไหนไว้
ไม่เป็นไปไม่ได้
แต่จะให้ยากกว่านั้น จะให้สลับไพ่มั่วๆ โดยที่พี่ฟ้าไม่มองไพ่มั่วเลย
โอเค
พอใจแล้วก็หยุด
อะไรวะอ่ะ
จำได้ไหมว่าเลือกไพ่ใบไหนไว้
ไม่รู้หลับตา
จำไม่ได้เหมือนกัน
<laughs>
แต่ไม้กายสิทธิ์รู้ว่าเลือกใบไหน ใบเนี้ย 100%
จริงเปล่าวะ เฮ้ย
<laughs>
ได้ไงอ่ะ
เอางง
เฮ้ย
ไพ่ไม่มีซ้ำกันนะ
หลอกพี่แกว่ะ